สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนมาดูพัฒนาการของต้นมะเขือเทศนะคะ ลูกเขาใหญ่จริงๆนะ แล้วตอนนี้ลูกก็แดงแล้วนะคะ แดงไปหลายรอบแล้วแหละ เก็บไปหลายรอบแล้วแหละนะคะ นี่ จะเด็ดให้ดู เต็มอุ้งฝ่ามืออย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ ทุกคน ลูกใหญ่จริงๆ อ่า เดี๋ยวก็ลูกนี้นะคะ พอแดงๆเหลืองๆแบบนี้ก็คือจะเด็ดไปเลยนะ เพราะว่านกเขาแบบจ้องมากๆเลยค่ะ ทุกคน จ้องจะแบบจะมาจิกมะเขือเทศอะค่ะ นี่ทางนี้นะคะ จะเก็บไปเลย แดงๆแล้ว ดกมากนะ อ่า แล้วก็มีแดงๆหลบๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน มะเขือเทศ มีแดงอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ จะเก็บไปเลย เนี่ยเขาซ่อนแดงๆซ่อนๆอยู่ในนี้ ก็เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน นกน่าจะมาจิกไม่ได้นะคะ อยู่ลึกอยู่ข้างใน แต่แบบนี้ต้องเก็บเลยนะคะ เนี่ยโชว์แบบนี้เลยนะ อ่า ต้องเก็บเลย ไม่อย่างนั้นนกเขาจะมาจัดการค่ะ ยังไม่อยากเก็บเลย แต่ว่านกเขาจะมาจัดการแล้วทำให้เราเสียหายในเรื่องของผลผลิตไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน มะเขือเทศนะคะ สมบูรณ์มากๆ แล้วลูกใหญ่มาก นี่สามลูกคือแบบเต็มฝ่ามือเลยอะ ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน สมบูรณ์จริงๆ มะเขือเทศชุดนี้นะคะ มะเขือเทศพันธุ์อะไร มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะ อ่ะพอไต่นั่งตรงนี้เนี่ย แต่ก็ไปเจออีกลูกหนึ่ง ไปเจออีกลูกหนึ่งนะคะ ที่เขาหลบซ่อนอยู่นั่นไง แดงๆ หลบซ่อนอยู่นะคะ อึ๊บ นี่ได้มาแล้วนะคะ หลายคนถามว่ามะเขือเทศพันธุ์อะไรนะคะ คำตอบก็คือพันธุ์ลูกท้อนั่นเองค่ะทุกคน มะเขือเทศพันธุ์ลูกท้อนะ อ่ะ เดี๋ยวต่ายหาภาชนะมาใส่ดีกว่านะคะ เราน่าจะถือไปไม่หมดนะ ต่ายไปเอาถ้วยมาแล้วนะคะ ถ้วยจาน ถ้วยชามนะคะ มาใส่มะเขือเทศนะ ถือไปไม่ไหวหลายลูกเลย นี่ค่ะ เนี่ยที่ต้องรีบเก็บเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวนกเขาจะมากัดมาจิกนะคะ แล้วก็จะมีดอกนะคะที่กำลังจะออกมาอีกค่ะทุกคน ต้องบอกว่าดกมากๆนะคะสำหรับมะเขือเทศชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ดอกเขากำลังจะออกมาอีกเหลืองๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะได้ผลผลิตกันอีกแล้วนะคะ ผลผลิตเก่าๆนะคะ ก็ยังเก็บไม่หมดเลย เพราะว่าเขายังไม่เหลืองนะ เขายังไม่แดงนะ นี่อยู่ข้างล่างเพียบนะคะ เป็นพวงเลยค่ะ น่ะ ลูกเขาแบบต้นเขาเอ็นนะคะ นี่ก็พยายามเอาไม้ค้ำไว้นะคะ ไม่ให้เขาสัมผัสดินเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ ให้ทุกคนได้ดู นี่นะคะ ดกจริงๆค่ะ มามะเขือเทศลูกท้อนะคะ หลายคนถามต่ายมานะว่าพันธุ์อะไรนะคะคำตอบก็คือพันธุ์ลูกท้อนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ชวนทุกคนมาเก็บมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะได้เห็นพัฒนาการเห็นการเปลี่ยนแปลงด้วยเนาะว่าต้นเขาก็เริ่มเหี่ยวเริ่มโทรมไปตามกาลเวลาค่ะทุกคนนะคะ แล้วแต่ก็ปลูกต้นใหม่ตรงนั้นด้วยนะคะ ก็จะรอให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ